สำบายดีสำบายดี
ดี โดย
อา
อ่าคืออะไร
ยิ้มงามแท้น้องหล้า
คืออารมณ์ดีแท้มื้อนี้บ่คืออารมณ์ดีแท้
ได้รถถีบ
ฮะ
อืม
ได้รถถีบ
ดีใจได้
ได้รถถีบ
โอ
รถถีบ
แม่น
้ เต๊อะ ดีใจได้รถถีบ
แม่น
ก็เลยยิ้มอารมณ์ดี
โอ้ อืมเอาเว้าแท้ได้รถถีบอีหลีบ่นี่นะไปซื้อแล้วบ่
แม่น
เออ
อ๋อ
ซี
โดยๆ
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดซื้อให้
ไปแล้วนะ
สวนยาง
ผู้ใดสวนยาง
สวนอย่าง
แม่น
หนุ่มบ่ เป็นผู้บ่าวบ่
ผู้บ่าว ผู้บ่าวสวนยางบ่
แม่น
โอ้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 ไปได้ดีใจจนอ่านเว้าบ่ถูกบ่น้องม่อม
โดย ๆ
แม่น
ครั้งแรกในชีวิตบ่
แม่น
โอ
ตั้งแต่น้อย้ก็
อือ ๆ ๆ
บ่เคยได้บ่
บ่
บ่เคยจักเทื่อนี่
แต่
แม่น
แต่ว่ารถนี้พี่เราพาไปซื้อมัน
อืม
เอื้อย เอื้อยกับแม่กับพี่อ้าย
โอ้อือๆๆ
ไปเลยเอา
แม่น
โดย
ซีไปแล้วจะเอานะ
ก็สีฟ้า
อืม
ดีใจบ่
ดีใจ
อืม
โดย ๆ
แต่น้อยๆนี่เคยได้อยู่บ่รถรถถีบน่ะ
บ่
อืมบ่เคยได้จักเทื่อ
แม่น
ขี่เป็นอยู่บ่ซื้อมาบัดนี้
เป็น
หากระเป็นนี่บ่
เป็นบ่
แม่น
อ้าว
อืม
แต่ยังน้อยก็ไม่เป็นขี่รถบ่
บ่
หากเป็นวันขี่มานี่
แม่น
เอ๊ะแล้วจึงเป็น
อื
ขี่ไปถีบมาก็เป็น
ม เรียนเอาเนาะ
เออ
แม่น
อืม ๆ ๆโดย
ลายลายปานใดซื้อน่ะราคามันจื้อบ่
ก็ยังบ่รู้นำแม่ผู้ซื้อ
อ๋อแม่เป็นคนซื้อบ่
โอ้อือๆ
แม่น
อ๋อไปซื้อได้จักมื้อใด
โดย
แม่ก็ซื้อนี่
ๆ ก็ซื้อมามื้อนี้เลย
ซื้อ
โอ้
แม่น
โตนร้านเลยทุกคนเลย
โดย
จึงพ้อน้องเพิ่นจึงว่าดีใจเนาะ
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ไม่เคยได้เนาะน้องเพิ่นก็
แม่น
โดยๆ
ยิ้มจนไม่ฮุบ
นอนหลับอยู่บ่บัดแลงนี้น้องหล้าดีใจ
หลับ
รับ
โดย ๆ อ่า มื้อนี้ได้คุยกับเพิ่นอยู่บ่ อ้ายเพิ่นน่ะ
ได้คุยอยู่
อืม อือ ๆ
อืม
อ้ายอ่าเราอยู่สวนยาง
แม่น
เนาะ
คือเลาเป็นเจ้าของสวนยางบ่
แม่น
อา คิดว่าเป็นลูกน้องเขา บ่แม่นเนาะ
แม่น
โดย ๆ เพิ่นโทรมาก็โอ้ลม ก็ น้องก็ได้ลมนำเพิ่นอยู่บ่
ได้ลมอยู่
อืม อือ ๆ เวลาเพิ่นโทรมานี่ น้องรับเพิ่นเลยบ่หรือว่าให้เอื้อยคุยก่อน
รับก่อน
อืม อือ ๆ แต่ว่าเวลาแบบว่าคุยเวียกคุยงานนี่ ทางเอื้อยบ่คุยให้
แม่น
โอ้ เออ ๆ คือน้องนี่คันว่าสิให้น้องคุยก็คุยบ่เก่งเนาะ
โดย
ก็คือเห็นในคลิปมีแต่ยิ้มว่าซะ
อืม
โดย ๆ
ก็อย่าปล่อยให้น้องเว้าเพิ่นก็มีแต่ได้แต่ยิ้มเนาะ
ก็คือแม่กับเอื้อยพี่อ้ายพาไปซื้อเนาะ
แม่น
อืม เพิ่นโอนเงินมาให้มื้อใดน้องหล้า
โอนมื้อเช้านี้
โอนมื้อเช้านี้ โอ
แม่น
้อือ ๆ ก็
คือว่าคือว่าซื้อรถถีบจะได้รถถีบบ่
แม่น
โอ้บ่อยากได้รถจักรนี่บ่
อยากได้อยู่
เป็นใดคือบ่ซื้อขี่ขี่เป็นบ่รถจักร
ยังขี่บ่เป็น
เออก็ซื้อมาแล้วก็เห็นขี่อีก
ก็คืออ่ารถจักรนี่ยังขี่บ่เป็นเนาะ
โดย
แม่น
แต่ว่ารถถีบนี่ก็พอขี่เป็นได้อยู่ก็เลยเอารถถีบ
อืม
แม่น
โดย
ก่อน
แม่น
อ๋อเพราะอีกอย่างน้องม่อมก็ส่วนหลายก็บ่ได้ค่อยออกไปไกลเนาะ
อืมอือ
แม่น
ก็อ่ารถถีบขี่นำบ้านนี่แม่นบ่
แม่น
อื
โดย
ม
เวลาไปไสก็คือสิสบายอยู่เนาะน้องหล้าบัดนี้
โดย
ขี่ปั่นรถถีบไปว่าซั้นซะ <laughs> อ่าเอาไว้ให้น้องอ่าขี่เป็นหรือว่าใหญ่กว่านี้ก็จั่งซื้อรถจักรเนาะเพิ่นสิซื้อให้อยู่บ่
แม่นซื้อให้อยู่เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเว้าอยู่บ่
แม่น
โอ
โด้
ก็คือ
ยโดย
ง่ายๆก็คือทางน้องม่อมนี่ก็ต้องเรียนขับรถเนาะ
โดย
แม่น
ก็เริ่มต้นจากเรียนรถถีบก่อน
ซื้อซื้อมาก่อนก็ได้จะให้น้องเห็นคือเห็นรถทีบนี่แหละ
แม่น
อืมยันว่าให้เพิ่นอ่าเชี่ยวชาญเรื่องรถถีบรถถีบกับรถจักรมันก็จะคล้ายกันหั้นแหละ ต่างแต่ว่ามันมีเลขซื่อ
โดย
แม่น
ๆอามีเลขกับกินน้ำมันเท่านั้นแหละรถจักรก็ได้
โดย
อ่ารถถีบนี่มันบ่มีเลขเลขก็คือเราเองนี่แหละปั่นเอาเองได้ไวหรือช้าก็
โดย
แม่น
ก็เรียนรถถีบก่อนเนาะ
โดย
ขับอ่าขับรถถีบให้มันคล่องก่อนแล้วก็จั่งค่อยไปเรียนรถจักร
โดย
อ่ารถจักรมันก็ต่างกันว่าคืออันอ้ายว่าหั้นแหละมันมีเลขแล้วก็มีคันเร่งแล้วกินน้ำมันแล้วก็น้ำหนักมันก็ต่างกันอีก
โดย
โดย
หั้นนะรถถีบมันจะเบาก็ขึ้นง่ายๆอยู่อืมอยากเรียนอยู่บ่ขับรถจักร
โดย
ยังเรียนอยู่
อยากเรียนอยู่แม่นบ่
แม่น
บ่ย้านบ่
บ่
คันคันมีผู้พาสอนนี่เรียนแม่นบ่
คัน
แม่น
โอ้
แต่ถ้าได้นี่ก็เจ้าอย่าหาพี่ธรรมสอนครับ
โดย
ให้เอื้อย
แม่นบ่
แม่น
อืมเอื้อยขับรถจักรเป็นบ่
อย่าว่าเฮอทางไอซิลัด
เอื้อยเจ้าก็ขับเป็นได้เนาะ
ถ้า
เป็น
อืมอืมให้เอื้อยสอน
สรุปว่ารถจักรนี่ก็คันสอนนี่บ่ย้านแม่นบ่
แม่น
คือต้องการก็คืออยากเป็นเนาะ
โดย
อืมคันเป็นแล้วจะขี่ไปไสบัดนี้
ขี่
ก็ขี่ไปเวียก
ขี่ไปเวียกบ่
ขี่เอาหนาบ่
แม่น แม่น
ขี่ไปหั้นไปนี้เนาะน้องหละ
โดย
บ่แม่นซื้อมาสิจอดไว้เรือนนะ
คือบ่อันคือบ่เป็นอันรถถีบไฟฟ้าบ่บ่อยากได้บ่รถถีบไฟฟ้า
ก็อยากได้อยู่
บ่รถถ้ารถไฟฟ้านี่ขี่บ่เป็นบ่
บ่ยังบ่รู้
ยังบ่รู้ว่าบ่เคยขี่จักเทื่อกันแม่นบ่
แม่น
คือมีเอารถไฟฟ้า
อ
อ๋อ
จ้ะ
า
แม่ว่าเอาถีบเอาว่ะ
อืมอันนี้แม่บอกให้เอารถถีบมาก่อน
อืมอือๆ
แม่น
อ๋อ
โดยโดย
ก็ทางแม่ก็ย้านแบบว่าคันซื้อมาแล้วอ่าทางน้องขี่บ่เป็นแล้วมันสิใช้งานบ่ได้เนาะ
แม่น
อืมอือๆโดย
อืม ก็คือเอาตัวที่แบบน้องขี่เป็นดีกว่าเนาะ
โดย
โดย
รถทีมนี่ก็น้องก็ขี่มีเป็น
นะ
แต่เอามาเห็นเอากินนี่
อ่ะรถถีบมันจะเฮ็ดง่ายกว่าหั้นนะมันเบา
โดย
โดย
แม่น
นะมันเบาเราขี่ได้ง่าย
บ่ได้ล้มบ่น้องหล่ะย้อนว่าขี่ไปล้ม
บ่
โดย คือความรู้สึกก็ดีใจเนาะ
แม่น
ที่ว่าเพิ่นซื้อรถถีบให้ที่ว่าเพิ่นรักเพิ่นแพงทางน้องเนาะ
ทางน้องนี่
โดย
อืม
ได้ขอบใจอ้ายเพิ่นไปเลยไปแล้วบ่
ได้ขอบใจแล้ว
อืมรักอ้ายเพิ่นอ
โดย
อืม
ยู่บ่
รักอยู่
รักอีหลีบ่
แม่น
บ่ได้ตั๋วอ้ายเพิ่นว่า
บ่
บ่แม่นว่าตั๋วให้อ้ายเพิ่นซื้อเครื่องซื้อของให้แล้วอย่าลมกับเพิ่นบ่ได้เดะเพิ่นเพิ่นไหมเดะ อา
เพิ่นเอาไปเนาะ
ก็คือรักเพิ่นอยู่เนาะ
อา
โดย
โดย
ฮักอีหลีเนาะคันเพิ่นมาแต่งนี่เอาบ่
อืมอือๆ
เอา
โอ
เอ้ออา
ก็คือ 100%เนาะ
โดย
แม่น
อาเราต้องถามเราถ้าหากว่าเรานี่เปิดใจรับสิ่งของจากเพิ่นเราก็ต้องเปิดใจรับเพิ่นนำ
โดย
โดย
อ่าบ่แม่นแต่เอาแต่สิ่งของเพิ่นบ่ได้เดะก็คือใจนี่ก็ร้อยแล้วแม่นบ่
แม่น
แต่ทางอ้ายเพิ่นก็เยอะมาลิ้นอยู่บ่ล่ะ
อืม
อยากมาอยู่เพิ่นว่า
เป็นจั่งใดเพิ่นคาเวียกอยู่บ่
แม่น
อ๋อ
อืมอือ ๆ
เพิ่นไม่เยอะเอาทางน้องนี่ไปเที่ยวพุ่นบ่
ปล่อยเอาไปอยู่เพิ่นว่า
แต่น้องนี่ได้บัตรแล้วบ่
บ่มี
อืม
อืม อือ ๆ
ว่าแต่น้องสิไปอยู่บ่ก็เพิ่นชวนไป
ไป
ไปบ่
ผู้ใดจะพาไปบัดนี้
แม่
เอาแม่ไปนำ
ให้แม่เอาแม่ไปนำบ่คันไปบ่
แม่น
คือมีเอาเอ้ยไปนำ
อืม
ไปนำเป็นครอบครัวก็ได้เพิ่นว่า
เอาทั้งเอื้อยทั้งแม่เด้น้องหล้า อื
อืม
ม
เพิ่นมาครอบครัวก็ได้บ่
แม่น
อ๋อ
เออ
ก็ถือว่าเป็นการนัดเจอหรือนัดเจรจากันเนาะ
โดย
ระหว่างครอบครัวทั้งสองฝ่ายระหว่างฝ่ายหญิงและ
โดย
โดย
ฝ่ายชายหั้นนะ
แม่นเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็มีเคยไปแน่เนาะ
อืม
อ
แม
เพิ่นก็เล
า
่น
ยอยากเอาทางครอบครัวนี่ไปเยี่ยมไปยามทางนั้น
แม่น
โดย
ว่าไปก็ปรึกษาหารือกันเนาะว่าจะแนวใดหั้นนะ
เพราะน้องเพิ่นก็ เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังไม่ได้ออกไปเนาะแบบ
อืม
โดย ๆ มื้อนี้กินข้าวแล้วน้องหล้า
กินแล้ว
ได้หยังแด่กิน
ลาบหนู
ฮะ
เออ กินข้าว ลาบหมูบ่
เจ้า ลาบ ลาบหนู
หนู
อืมกินลาบ
หนู
โดย
หนู
เออ
อืมลาบเอาบ่
เออ ๆ
โดย
อย่ามาแจ่วเอา
บ่ได้แจ่วลาบเอา
แซ่บบ่น้องหล้า
แซ่บอยู่
อืม ไผไปหา
พี่อ้าย
พี่อ้าย โอ
อืมหนูผูก้บ่
แม่น โดย
อย่างว่าหนูกระต่าย มีอยู่บ่หนูกระต่าย
อย่ามาหนูทองขาวเนาะ
คือหลายหลายคนก็แบบว่า เพิ่นมัก อ่า รอยยิ้มของน้องว่าซั้นซะ ยิ้มงามเนาะ
ยิ้มตลอดเลยเนาะ
แม่น
แบบ ธรรมธรรมชาตินะ
แม่น
แบบบ่ต้องมีแบบตกแต่งหรือว่าเสริมหยังจักอย่างหั้นนะ
คือแบบว่า น้องหล้าเคยแต่งหน้าอยู่บ่
เพลงอยู่
เออ ก็ทาแป้งพรธรรมดาบ่
แม่น
เออ คันว่าแบบว่ารุ่นแบบว่าแต่งหน้าออกงานเนาะ คือสิงามเดะ
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นน่ะยิ้มอ่า
ยิ้มตลอดเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็
แม่นยิ้มงามว่าซั้นซะ
น้องเพิ่นก็ยังไม่เคยแต่งหั้นแหละเว้าง่ายๆก็โดยเพราะว่า
มีแต่ว่าทาพรธรรมดาเนาะ
โดย
แม่น
เออ เป็นงามแบบธรรมชาติทุกคนเลย
วันนี้แหละน้องก็สิได้แต่งหน้าเนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็จะได้มา
บ่ได้แต่งหน้าธรรมดานะแต่งงานพร้อมนะ
โดยเพราะอ้ายเพิ่นก็จะมาเที่ยวเนาะ
โดย โดย คืออ่า
ตื่นเต้นบ่น้อง
แม่น
เพิ่นได้บอกบ่ว่าเพิ่นสิมา อ่า เดือนใด
เพิ่นยังบ่ได้บอก
อืม
อืม มีแต่ว่าคร่าวๆให้ว่าสิอยากมาอยู่
แม่น
อา
สมมุติว่าเพิ่นมาแบบเซอร์ไพรส์นี่เด้ซะ
ก็ยังบ่รู้
ทางน้องนี่จะเป็น
เพิ่นมาได้ก็รับเนาะมาได้ก็เนาะ
แม่น
โดย
อืม
เอ้าว่าเพิ่นรถถีบนี่ก็อยากเห็นรถถีบแหล้วทุกคนเนาะ
โดย
อา
เออ อยู่ไสเดะรถถีบเนาะ
ไป เผลอๆสิจะเห็นเนาะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
โดย เออ
เออ อา ๆเอาเอามาโชว์ดูบ่าวศิรัต
เออเอามาเอามาบ่สิลัด ก็จะได้เห็ ทางรถถีบหรือว่าจักรยานของสาวหม่อมเนาะ
คืออ่า เลือกเองเลยบ่น้องหล้านี่ โอ้
แม่น
คือมักสุดใจแล้วแม่นบ่
แม่น
อ้าวมื้อนี้ทุกคนบ่าวศิลัดเอารถถีบมาแล้ว เห็นบ่
ไปก่อนเด้อคือ
เอ
อ้าว
คันนี้เนาะทุกคน
อ อา ๆ ๆ
คือแล้วว่าสิลัดเอ้ย
คือคันนี้รถอ่ารถที่เพิ่นซื้อให้เนาะทุกคน
โดย
อ่า
ก็คือมักสีนี้เนาะ แต่ก็งามอ่ยู่เดะเนาะน้องหล้า
แม น
โดย
เออ
อ่าสั่งเด้ออ้ายเพิ่นเห็นแล้วบ่ว่าน้องซื้อรถถีบนี่
ยังอยู่
ทันได้ส่งให้เพิ่นเบิ่งบ่
ยังบ่
แม่น
เออ
อ้าวคือยังมีทันชงคือเพิ่นเบิ่งอ้าวรถอันน้องหมอมเป็นพระน่ะมันคือบุ่มเลย
ไส
เด้กบมันเด้กบมัน
สิ ยี่ห้อมันเป็นแนวนั้นบ่
บาง
บ่ดินเฮ็ดกันนี่
กบ
อ๋อ
เออ กี่ว่าน้องหล้าพาล้มนะ
บ่
อย่าว่าอันทดสอบเนาะทดสอบของใหม่หั้นนะว่าสิทนบ่หรือบ่ทน
โดยโดย
อืม
อา
เอาว่าจั่งใดอะให้น้องหล้าขี่ให้เบิ่งเนาะทุกคน
โดย
อ่ะว่าเพิ่นว่า
ขี่เป็นบ่
ขี่เป็นบ่
เป็นอยู่
อ่าขี่ขี่ให้อ้ายเพิ่นเบิ่งแหน่อะ
ขี่ให้เบิ่งแหน่บัดหนึ่ง
อ่าลองเบิ่งลองเบิ่งลองทุกคนลองเบิ่ง
เพราะว่าเอ้ยก็เห็นทางน้องขี่รถเนาะ
ให้น้องหม่อมลองขี่เบิ่งเนาะ เพราะว่าทางนอกประเด็นก็แต่เกิดมาหาก็ได้เนาะว่าซั่นซะ
โดย หากันครั้งแรกเนาะ
อ่าให้ลองขี่ลองเบิ่งหั้นนะ
อย่าขี่ไปไกลเด้อ
โชว์ฝีมือเบิ่งเนาะว่าแนวใดทุกคนเลย เพิ่นก็ดีใจเนาะ เพราะว่าครั้งแรกในชีวิต โอ้
อ่าทุกคนเพิ่นน้องหม่อมลองขี่
ไปฮอดพู้นแล้วทุกคนเลย
โอ้ขี่เบิ่งแดดเนาะ
เห็นบ่ กลับมาน้องหล้า
ขี่กันมาเลยบัดนี้
น้องเพิ่นก็เห็นขี่เนาะหน่อยหนึ่ง
เลยมันก็แดดเนาะทุกคน
ผู้น้องเพิ่นก็ยิ้มเปื่อย
เพราะว่ารถถีบมันก็อาจสิขี่ง่ายกว่ารถจักรเนาะ
ๆโดย
ไวเนาะทุกคนโหนะบ่ธรรมดา
ผู้หมุนกะ
โอ้ คือซื้อมามื้อนี้ก็ขี่
พู้ ระบบอัน
เป็นได้เลยเนาะ
ระบบยันเนาะเอาไว้ที่ค้ำรถไปกันทุกคนเลยอืม
ก็คือมันขี่ง่ายอยู่เนาะล่ะ
เอออันนี้บ่อนบุ่มนะ
นั่นแหละแต่ว่า
แม่น
การครึ่งเขา
อ
กบ
แบบครึ่งแท้เนาะ
ืม
แม่น
เออ เออ ๆ ซื้อมามื้อแรกก็ขี่เป็นเลยทุกคนเลย
กบ
เนี่ยทุกคนก็ดีใจทางอ่าน้องม่อมเพิ่นทุกคนได้รถใหม่ เพราะว่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่หาก็บ่ได้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะ
โดยยิ้มแบบไม่ยุบเลยเนาะ
อืมทีมงานทางไงเพิ่นแหละนางสัมภาษณ์เพิ่น
บ่ปกติน้องเพิ่นก็ยิ้มอยู่แล้วเนาะน้องหล้า
แม่น
มาเทื่อใดก็ยิ้มตลอดเดะ
เพราะว่าน้องเพิ่นก็เว้า
สีงามแจ่มสดใสทุกคนเด้อ
อืม อือ ๆ ๆ
สีผ้าเนาะ
อืมแม่น
ถ้าทางไทยเพิ่นเอิ้นสีเปลือนี่น่ะ
สีน้ำสีหยังสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินบ่
แม่นบ่สีน้ำเงินบ่
อืม
อืม ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าพ่อแม่ พ่อแม่พาไปซื้อเนาะ
โดยกับพี่อ้าย
คันได้ขี่ไปชิโน่นี่ขี่ฮอดบ่
อืม
มันยังบ่รู้
เมื่อยเดะน้องหล้า โอ้ยเนาะ
แม่น
ไผสิปั่นไปฮอดพู้น
บ่
ยันว่า
คันนี้ฮอดเชโนก็ฮอดบ้านพีนก่อนก็ได้บ่สิลัด
อ๋อ บ้านพินก็บ่ไหวเดะน้องหล้า
แม่น
เมื่อยได๋ ขี่ อั่น ตามดินทรายน่ะ โอ้ย นี่แหละทุกคนเลยสาวน้อยอ่าวัยกำลังอ่าเป็นตาฮักตาแพง
โดย
คือสาวบ้านๆเนาะบ่น่าแปลกที่แบบว่าทางมีทางอ้ายเพิ่นแบบว่าเอ็นดูและฮักแพงเนาะน้องละ
แม่น
โดย
โดย
อ่าแบบว่าเป็นสาวแบบซื่อๆใสๆเนาะคือแบบว่าบ่มีพิษบ่มีภัยกับคนอื่นว่าซั่นซะ
โดยเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็เว้าแล้วก็ไม่ได้เคยไปทางเหนือเนาะอยู่แต่ในเหือในบ้านอ้อนามานั่นก็
อ่า โดย คือไปกันไปดินกลางค่ำกลางคืนนี่ยังบ่เคยเนาะอ่
แม่น
ยังออกหน้าอยู่บ่คุมื้อนี้กะ
า
บ่ได้ออก
บ่ได้ใช้ฝั่งเนาะไม่ได้ไปหาเขตบ่
บ่
ว่าว่าปลูกมันปลูกหยังกลแล้วแล้วบ่
คือไว้
แล้วแล้ว
อื
อ๋อ
ม
เออๆๆโดยก็คือก็คือตอนนี้ก็อยู่เรือนนำกับแม่กับเอื้อยเนาะ
โดย
อ่า
พอฮู้แล้วบ่ว่าทางน้องนี่ได้รถใหม่
พ่อก็ยังบ่รู้
โดยพ่ออยู่นาบ่
ไม่ได้เยอะอะ คือมีขี่เอาไปสะพายพอแท้
แม่น ว่ามื้ออื่นสิออกไปว่ะ
อื
เออ
ม
เออๆๆโดยโดย
ขี่ฮอดอยู่บ่หนานี่เนาะสาระหน่อย
นาไกลบ่น้องล่ะ
ไกลบ่นา
ไกล
นาดินทรายน่ะนาเนาะ
แม่น
อยู่เอาเด้อฮอดกินใจที่มีไปแล้วลงอยู่
โดยโดยอ่าทุกคนเลยก็ดีมกดีใจน้ำน้องหลายๆเนาะ
โดย โดย
อ่าที่ว่าได้รถรถเป็นของตัวเองก็คืออ่าออกโตนจากห้านเลยว่าซั่นซะ
โดย
ตูนห้างบอกง่ายๆกันเนาะโดย
อืมอืม
ก็เป็นเครื่องอันพัสดุแกะกล่อง
โดย
แม่น
ได้แก่พร้อมเนาะ
มีบ่แกะกะเบิ่งทุกคน ระบบอัน
ลองหาเบิ่งดูหา
เนี่ยทุกคน
โอ้เห็นบ่
อืม ต้องอ่าซื้ออิหยัง เครื่องที่เขาเจ้าเป่าหั้นนะมาเสริมใส่อีกมันยังดังกว่านี้อีก
เออดังปิดปีปิดปีแล้วเนาะ
อานั่นแหละ
ต้องเลยไปซื้ออยู่บุญแล้วแหละ
อืมๆๆๆ
โดยโดย
ได้ไปอยี่บ่บุญที่สาวกินนี่
บ่
เอาเป็นไปเลย
บ่ได้ไปลิ้นนำบ้าน
อืมคือคือมื้อนั้นก็มีบุญอยู่นำบ้านหั้นเด้เนาะ
อืม
แม่น
เออก็ดินนำบ้านเราแหล้วเนาะน้องล่ะ
ได้ซื้อมานี่มีแบบสลองแล้วว่าล้างอยู่บ่รถนี่
ยังอยู่
เนาะแบบเออสลองต้อนรับน้องใหม่หั้นนะส่วนหลายเขาเจ้ามาเฮ็ดเนาะ
ยังอยู่เนาะ
แม่น
เออๆๆ
อืม
ก็เอาไว้ก่อนเนาะน้องล่ะ
โดย
ไว้เรามีเราพร้อมมาคืออั่นยังบ่ได้ผูกแขนรับเพิ่นบ่
ยังอยู่
เอาก็ยังไม่เห็นผู้อยู่
อย่าลืมผูกเด้อให้เพิ่นค้ำเพิ่นคูณว่าซั่นซะ
ต้อนรับน้องใหม่ ค้ำให้คูณ
เพื่อเพิ่นพาโชคพาลาภเนาะโดย
อา
โดย
อืม
อ่ะก็โอเคเนาะมื้อนี้ทุกคน
โดย
โดยก็มีแต่อยากให้น้องเพิ่นเนาะไปอ่า
เฮ็ดรถทีบ
ซ้อมเออ
เธอขี่ถนัดเนาะโดย
เรียน ครับอ่าปั่นรถถีบให้ถนัดกว่านี้อีกเพราะว่าน้องบ่เคยกินนี่ก็ยังบ่ปานใดเนาะ
โดยยังยึกๆยักๆ
โดย
อา
เนาะว่าแล้วก็เพราะว่าน้องเพิ่นก็หาก็เป็นครั้งแรกเนาะว่าแล้วก็วันแรกมื้อนี้เพราะว่าหาก็ออกรถใหม่มื้อนี้ก็หาก็เห็นพี่ได้เป็นผู้สอนเจ้า
อืม อืม
ขี่ไปเอง
ขี่ไปเอง
ขี่จับเองเลยแม่นบ่ลุยเองเลย
กระตอกกระตอกไปแล้วเนาะ
แม่น
อืม
โดย
นี่แหละด้วยใจแบบอยากได้เนาะ
อ่ามื้อนี้เราก็มายินดีนำน้องเพิ่นทุก
โดย
กล้าเอาหั้นแหละ
คนเลย
เพราะว่าเราก็กลายมาหน่อยหนึ่งถือว่าเห็นรถจอดอยู่ก็เลยแวะถามทางน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดยโดย
โดย
โดย
แต่ว่างามงามเนาะรถสีนี้งามทุกคนเลย
งามเนาะสีน้ำเงิน
อืม
คือเลือกเองเลยเนาะ มักสุดใจ
แม่น แม่น
รักษาให้ดีเด้อตะแลง
ยืมยืมไปจักคืนหนึ่งได้อยู่บ่ยืมไปขี่จักคืนหนึ่ง
คือเอ้ยขี่มาบ้านผีนได้บ่
บ่ได้
รถของใจเนาะ
แม่น
โดย
ของใหม่ทุกคน
โดยพอ
โดย
อ่าโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวให้น้องเพิ่นไปพักผ่อนแล้วก็อ่าซ้อมขี่รถใหม่
เนาะ โดย ไป ซ่อมรถเนาะโดย
โดยโดย
อืมอืมอ่ะก็บ่ขอบใจสำหรับน้องเพิ่นเสียสละเวลาร่วมกับทีมงานเรามื้อนี้เนาะ
โดย
อ่ะก็ให้น้องเพิ่นรักรักษาเนาะรักษาดีๆซะ
โดยรักษาดีๆเด้อตะแลงโดย
เออเพราะว่าเพื่อเฮานี่เพื่อจะได้มามันง่าย
โดย
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
โอเคทุกคนที่ให้น้องม่อมอ่าลองซ่อนบาสลัดเบิ่งเนาะไปบัดนี้
ย้านบ่ได้เด้
อ่าลองเบิ่ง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 
ล่มเด้อ
แล้วครึ่งรถยังบ่ทันแพ้ทุกคนเลยอืมน้องเพิ่นยังอ่าครึ่งรถบ่ทันแพ้เนาะ
นำบ่ทัน กินต่ออีกว่า
มาต่อจีอ่าสมมะขามต่อเป้าพิลึกเลยเนาะ
ไขในไขในไขในจนไป
ไผนั่นแหละน้องล่ะ
แล้วมาใช้มะขามพิลึกได้นี่
เนาะ
เอามาจากต้น
อ๋อเบิดเลยแจวกันเนาะทุกคนพิลึกเลย
นี่เพิ่นมากินห้องห้องที่คนเลย
อืม